ใครที่ทำสวนอยู่จะรู้ดีเลยนะครับว่าปุ๋ยหมักเนี่ยคือหัวใจของการปรุงดินเลย แต่ก็นะ มันก็มักจะมีทางแยกให้เราต้องเลือกเสมอ ระหว่าง 2 วิธีที่แบบว่าต่างกันคนละขั้วเลย แต่สุดท้ายแล้วเป้าหมายก็เหมือนกันเป๊ะ นั่นก็คือการได้ดินดีๆ ร่วนซุย อุดมสมบูรณ์มาใช้ในสวนของเราครับ ใช่เลยครับ นี่คือคำถามใหญ่ของคนทำสวนเลยว่าจะเลือกทางไหนดี ทางที่แบบเหนื่อยหน่อยนะ แต่แป๊บเดียวได้ใช้ หรือจะเอาแบบสบายๆ ชิลๆแต่ต้องเป๊ะเรื่องเทคนิคนิดนึง วันนี้แหละครับ เราจะมาดูกันให้รู้เรื่องไปเลย ว่าแบบไหนมันเหมาะกับใครกันแน่ เอาละครับ มาทำความรู้จักกับคู่ชกในสังเวียนปุ๋ยหมักวันนี้กันหน่อย มุมแดง ทีมกลับกองแบบดั้งเดิมเลยครับ ใช้แรงเข้าสู้ล้วนๆ ส่วนมุมน้ำเงิน ทีมไม่กลับกอง หรือวิธีแม่โจ้ ที่ใช้หลักวิทยาศาสตร์เข้าช่วย เรียกว่าใช้สมองสู้ครับผม โอเค ระฆังดังเริ่มยกที่ 1 กันเลยครับ มาดูกันที่วิทยาศาสตร์เบื้องหลังกันก่อนเลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยทั้งสองวิธีมันทำให้ของสดๆ กลายเป็นปุ๋ยได้ยังไงสำหรับทีมกลับกองนี่กลยุทธ์เขาจะตรงไปตรงมามากครับ ก็คือใช้แรงงาน คือพอจุลินทรีย์ตัวจิ๋วในกองปุ๋ย เริ่มหายใจไม่ออกเพราะใช้ออกซิเจนจนหมด เราก็ต้องเข้าไปช่วยครับ พลิก กลับกอง เพื่ออัดอากาศใหม่ๆ เข้าไปให้พวกเขาทำงานต่อได้นั่นเองครับ ทีนี้มาดูฝั่งไม่กลับกองกันบ้าง อะไรคือเคล็ดลับของเขาล่ะ มันคือสิ่งที่เรียกว่า Chimney Effect นี่แหละครับ หลักการง่ายๆเลยนะ คืออากาศร้อนข้างในกองปุ๋ยมันจะลอยตัวสูงขึ้น เหมือนควันในปล่องไฟเปี๊ยบเลย แล้วพอมันลอยขึ้นไป มันก็จะดูดอากาศเย็นๆ สดชื่นจากข้างนอกเข้ามาแทนที่เองโดยอัตโนมัติ โห เหมือนกองปุ๋ยมันหายใจได้เองเลยนะ สุดยอดจริงๆ เพราะฉะนั้นนะครับหัวใจของวิธีนี้มันเลยไปอยู่ที่ตอน set up กองนี่แหละครับ ต้องเป๊ะตั้งแต่แรกเลย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโครงให้เป็นทรงสามเหลี่ยม การวางของหยาบๆไว้ข้างล่างสุดเพื่อเปิดทางให้อากาศเข้า แล้วก็ค่อยๆ สลับชั้นของสีเขียวกับสีน้ำตาล เหมือนทำแซนด์วิชยักษ์เลย ทุกอย่างที่ทำไปเนี่ยก็เพื่อสร้างสภาวะให้เกิดเจ้า Chimney Effect ที่ว่านั่นแหละครับ ถ้าทำถูกนะ ที่เหลือก็สบายแล้ว
หมดยกแรกไปมาต่อกันที่ยกที่ 2 ครับ คราวนี้มาวัดกันที่เรื่องของพละกำลังกันบ้าง มาดูกันว่าวิธีไหนจะเปลืองแรงกว่ากัน
โอ้โหยคำนี้มันเจ็บจี๊ดเลยนะครับ หลังหักก่อนได้ปุ๋ยเนี่ย มันคือภาพสะท้อนของทีมกลับกองเลยครับ เพราะมันคืองานกรรมกรดีๆ นี่เอง ยิ่งกองใหญ่เท่าไหร่ บอกเลยว่ามีปวดหลังแน่นอน ตัดภาพมาที่วิธีไม่กลับกอง อันนี้คือตรงข้ามเลยครับ เหนื่อยหนักแค่ตอนแรก ตอนที่ตั้งกองนั่นแหละ หลังจากนั้นคือแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย แค่คอยรดน้ำอย่างเดียวพอ สบายกว่ากันเยอะเลยใช่ไหมล่ะครับ เหมาะมากสำหรับคนที่ทำคนเดียว หรือว่าไม่อยากใช้แรงงานเยอะ เอาล่ะ นอกจากเรื่องแรงแล้วยังมีอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ ยกที่ 3 นี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของเวลาปะทะคุณภาพ เร็วแต่ดีพอใช้ หรือจะยอมช้าหน่อยแต่ได้ของพรีเมียมไปเลย มาดูกัน ดูตารางนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยครับ ทีมกลับกองเนี่ยเขาจะชนะเรื่องเวลา คือได้ปุ๋ยเร็วกว่าเห็นๆประมาณ 2-3 เดือนก็ได้ใช้แล้ว แต่ข้อเสียคือไนโตรเจนหายไปเยอะ ส่วนทีมไม่กลับกองถึงจะช้ากว่า ต้องรอไป 3-5 เดือน แต่คุณภาพนี่คือคนละเรื่องเลยครับ ทั้งไนโตรเจน ทั้งธาตุอาหารอื่นๆ อยู่ครบ เนื้อปุ๋ยก็ละเอียดนุ่มกว่าเยอะเลย แล้วทำไมคุณภาพมันถึงต่างกันขนาดนั้นล่ะ คำตอบมันอยู่ในนี้ครับ คือการที่เราไปพลิกไปกลับกองบ่อยๆเนี่ย มันทำให้ธาตุอาหารสำคัญอย่างไนโตรเจน ฟู่ระเหยกลายเป็นก๊าซแอมโมเนียหายไปในอากาศซะงั้น แต่ในทางกลับกัน การที่เราปล่อยกองปุ๋ยไว้เฉยๆ ไม่ไปยุ่งกับมัน มันกลับเป็นผลดีกับพวกเชื้อราที่มีประโยชน์ครับ พวกนี้แหละคือตัวการสำคัญที่ช่วยย่อยสลายทุกอย่าง จนกลายเป็นปุ๋ยเนื้อละเอียดนุ่มฟูเลย
มาถึงยกสุดท้ายแล้วครับ ยกนี้เราจะมาทดสอบเรื่องความสะอาดกัน มาดูกันว่าวิธีไหนจะฆ่าเมล็ดวัชพืชกับเชื้อโรคได้เด็ดขาดกว่ากัน
จุดอ่อนของทีมกลับกองมาโผล่ตรงนี้แหละครับ นั่นก็คือเรื่องความร้อนที่ไม่ทั่วถึง คือตรงกลางกองเนี่ยมันร้อนจริง แต่ไอ้ตรงขอบๆข้างนอกเนี่ยมันจะเย็นกว่า ผลก็คือเมล็ดวัชพืชที่อยู่ตรงขอบๆก็เลยรอดตายสบายไป พอเราเอาปุ๋ยไปใช้ อ้าวหญ้าขึ้นเต็มเลย แต่สำหรับทีมไม่กลับกองเนี่ยโอ้โห อุณหภูมิข้างในนี้พุ่งไปถึง 60-70 องศาเซลเซียสเลยนะครับ แล้วก็ร้อนแบบนี้ค้างไว้นานด้วย มันก็ไม่ต่างอะไรกับเตาอบฆ่าเชื้อโรคดีๆ นี่เอง และด้วยความร้อนที่สูงปรี๊ดและคงที่แบบนี้แหละครับ มันเลยเป็นหมัดน็อกชนะไปเลยในเรื่องนี้ เพราะมันสามารถกำจัดทั้งเมล็ดวัชพืชและเชื้อโรคได้แบบหมดจดจริงๆ ได้ปุ๋ยที่สะอาดและปลอดภัย ถือเป็นแต้มต่อที่สำคัญมากๆ ของวิธีไม่กลับกองเลยครับ ครบ 4 ยกแล้วครับ ถึงเวลาที่กรรมการจะตัดสินแล้วว่า ใครคือผู้ชนะ แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องนี้มันไม่มีคำตอบที่ตายตัวนะครับ ผู้ชนะที่แท้จริงขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของคนทำสวนแต่ละคนล้วนๆเลย มาดูกันครับว่าใครควรจะเลือกทีมกลับกอง ก็คือคนที่ต้องการใช้ปุ๋ยแบบด่วนๆเลย หรือว่ามีเครื่องมือช่วยทุ่นแรงอย่างรถตัก หรือมีเวลาว่างทุกสัปดาห์ที่จะมาดูแลพลิกกลับกอง และก็สำหรับคนที่ชอบลงมือทำเอง ได้เหงื่อได้ออกกำลังกาย วิธีนี้แหละครับ ใช่เลย แล้วใครล่ะที่เหมาะกับทีมไม่กลับกอง ก็คือคนที่อาจจะทำงานคนเดียว หรือมีข้อจำกัดเรื่องพละกำลัง คนที่เป้าหมายหลักคือต้องการปุ๋ยคุณภาพดีที่สุดแบบพรีเมียมไปเลย และมีพื้นที่ในสวนพอที่จะปล่อยให้กองปุ๋ยหมักตัวเองไปเรื่อยๆ สัก 2-3 เดือนได้ และที่สำคัญคือ คนที่มีเศษใบไม้ใบหญ้าเยอะๆ ต้องการกำจัดทีเดียวแบบกองใหญ่ๆ จบเลย วิธีนี้ตอบโจทย์มากครับ สุดท้ายแล้วคำถามนี้ก็ต้องกลับมาที่ตัวคนทำสวนเองเนี่ยแหละครับว่า ในสังเวียนส่วนตัวของเรา ใครคือผู้ชนะ ไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดนะครับ ลองเอาข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ ไปชั่งน้ำหนักดู แล้วเลือกผู้ชนะที่เหมาะกับสวนและไลฟ์สไตล์ของตัวเองที่สุดได้เลยครับ